สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนเช้ามาทับสแกครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เช้าเดินชมตลาดเก่านะครับ ก็ว่าจะหาอะไรรองท้องหน่อยนะครับ เพื่อ เอ่อจะได้มีแรงต่อที่จะไป ยังจุดท่องเที่ยวที่เขาว่ามีหาดลับๆนะครับ ซึ่งยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวได้ไปกันสักเท่าไหร่ นะครับ ในอำเภอทับสแก อำเภอที่ทุกคนรู้จักนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะขับรถผ่านเลยไปโดยที่ไม่ได้แวะเข้ามานะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ แล้วก็ น่าเข้ามาพักผ่อนอย่างมากนะครับ นี่ได้แล้วโจ๊กผมเช้านี้ นะครับ เดี๋ยวทานเสร็จเราจะไปต่อกันเลย เราใช้เวลาเดินทางจากอำเภอทับสแก ประมาณสักสิบนาที เราก็จะถึง ทางเข้าหน้าหาดโคกตะหอมนะครับ หาดโคกตะหอมอยู่หมู่เก้า อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นี่ครับ ถ้าถึงชุมชนแล้วนะครับ ก็จะมี ป้ายบอกนะครับ ว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ป่าชุมชนครอบครัวบ้านโคกตาหอมนะครับ แล้วก็จะมีแผนที่โดยสังเขปเอาไว้ให้เรา ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตรงธนาคารปูม้านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นอ่าว นะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกลางกลางเต็นท์ได้นะครับ ลานกลางเต็นท์สำหรับพวกที่จะมาแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ อยู่หน้าหาดเลยนะฮะ จากนั้นก็เดินไปก็จะเจอต้นรักทะเลนะครับ แล้วก็จะมี อ่าวทรายสีดำนะครับ แล้วก็มีหินหลบแดด จุดชมวิวก็ขึ้นไปบนเขานิดนึงนะครับแล้วจะเจอวิว ด้านหน้าเป็นวิวทะเล นะครับ ทางนี้เป็นทางที่เดินเข้าหน้าหาดนะครับ ทรายสีดำ ก็ร่มรื่นครับ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ สามารถจอดรถได้ที่ ธนาคารปูม้านะครับ ของชุมชน แล้วก็เดินเข้ามาอีกสักประมาณสักร้อยเมตรก็ จะถึงหน้าหาดแล้วก็จุดกางเต็นท์ของที่นี่นะครับ ไฟฟ้ายังไม่มีนะครับ แต่ว่ามีห้องน้ำของธนาคารปูม้าเนี่ย ไว้บริการนะครับ แต่ว่าไฟฟ้ายังไม่มี ถ้าเรามาเราก็อาจจะต้องก่อ ไฟนะครับ แล้วก็ หา ไฟฉายมานะครับ ถึงแล้วครับอ่าวโคกตาหอมนะครับ อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สวยมากครับ สวยมากๆเป็นอ่าวลับๆนะฮะ น้ำทะเลใสมากๆครับ แล้ว ที่ผมมาถึงเนี่ยแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยนะครับ เป็นอ่าวที่แบบว่า สงบร่มรื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินสำรวจนะครับไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยที่ แจ้งให้ผมทราบมานะครับก็คือหาดทรายครับเขาจะมีทรายสีดำๆนะครับ ทรายสีดำๆแล้วก็มีโขดหินสีดำๆอยู่บริเวณทั้ง ทั้งหน้าชายหาดรอบๆชายหาดเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะฮะ โอ้ ตอนนี้ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะ น่าเล่นน้ำแล้วก็คลื่นลมสงบนะครับแล้วก็ มีชายหาดที่ยาว สำหรับทริปวันนี้นะครับยังไม่จบ เดี๋ยวที่ต่อไปที่ผมจะพาไปเนี่ยจะเป็นป่าพรุแม่ลำพึงนะครับ เราจะไปเดินป่าพรุแม่ลำพึงกันพร้อมกับการพายเรือนะครับ ที่ป่าพรุแม่ลำพึงอำเภอบางสะพาน
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
พี่ทุนวันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่ป่าพรุแห่งนี้นะครับ ผมเห็นความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยพี่ ผมอยากให้พี่อธิบายว่าป่าพรุอันเนี้ยมีความเป็นมายังไง แล้วก็มีความหลากหลายทางป่ายังไงบ้างครับพี่
ครับพรุแม่ลำพึงนะครับเป็นพื้นที่ที่มีเนื้อที่อยู่ในระหว่างหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่เจ็ดตำบลแม่ลำพึง มีเนื้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ ใน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่นี้มีเสม็ดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นลักษณะของพื้นที่ป่าโดยรอบด้านนอก
โอ้ ครับ
แล้วพอพ้นจากป่าเสม็ดไปจะเป็นป่ารอยต่อระหว่างเสม็ดก็เป็นป่าจาก ซึ่งก็จะมีอีกสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ป่า
โอ้ ครับ
และอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นตรงใจกลาง ซึ่งเป็นลักษณะของไข่แดงเนี่ยจะเป็นพื้นที่กระจูด
ครับ
และเป็นแหล่งอาหารของนกน้ำ
โอ้ครับ
นกน้ำในกรณีช่วงหน้าหนาวเงี้ย นกน้ำจากไซบีเรียเนี่ยจะอพยพหนีหนาวมาเพื่อที่จะหาอาหารกินในป่าพุแม่ลำพึงเนี่ย
ครับ ครับ
เยอะมากครับ เยอะมาก
โอ้เท่ากับที่นี่เป็นแหล่งดูนกได้ดีด้วย
ได้ครับ ได้ครับ
โอ้มีนกทุกชนิดทุกประเภท
ครับมีพวกเหยี่ยว พวกมีมีหลายตระกูลนกมากครับ
ครับแล้วความหลากหลายทางพันไม้
ความหลากหลายทางพันไม้ ไม้ในพื้นที่ชุ่มน้ำ ไม้ไม้นำจะเป็นเสม็ด เสม็ดขาว
เสม็ดขาว
เพราะเสม็ดขาวนี่จะเป็นไม้ไม้นำหลักในพื้นที่ป่า
ครับ โอ้ เมื่อกี้พี่พูดถึงใบอะไรนะพี่
ใบเสม็ด
ใบ ไหนฮะรูปร่างเป็นยังไง
ใบเสม็ดอันนี้คือต้นต้นของเขา ต้นต้นของเสม็ด
ต้นมัน อ๋อที่เราไปทำชาพี่
เอ่อทำชาด้วยแล้วก็สกัดน้ำมันหอมระเหยด้วย
อ๋อต้นใหญ่อย่างนี้เลยเหรอพี่
ครับครับ
อ๋อแล้วเราก็เก็บเฉพาะใบหนึ่งสองสามใบอ่อนมัน
ครับครับอ่าถ้าว่าทำชาแล้วหนึ่งสองสามแล้วก็เด็ดยอดอ่อน
อ๋อ โอ้นี่ต้นพวกนี้ก็มีอายุหลายปีนะพี่
ครับครับอายุหลายปี เพราะฉะนั้น พรุแม่รำพึงมีมีลักษณะพิเศษ คือพื้นที่ตรงนี้ มันจะมีภาวะการขึ้นลงของน้ำเค็ม
ฮะ
นี่เข้าเข้าด้านนี้เลย
น้ำเค็มเข้าถึง
อ่าน้ำเค็มเข้าถึง
โอ้นี่เราเข้ามาก็เจอแล้ว พื้นที่
เสม็ด ต้นนี้จะเป็นเสม็ดอยู่ นี่คือต้นเสม็ด
โอ้นี่ต้นเสม็ดฮะ
อ่าต้นเสม็ด
ต้นเสม็ด
แล้วลอกก็ได้ลอกสมัยโบราณนี่ใช้เปลือกนี่แหละเอาไปทำไอ้ใต้
จุดไฟเหรอครับพี่อ๋อเนี่ย
อ่า เอาไปคลุกเอาไปคลุกกับน้ำมันยาง
ฮะ
แล้วก็ทำใต้
เหมือนที่ใต้บ้านเราภาคกลางอะพี่โอ้นี่ฮะ
ครับ อ่าเนี่ยใช้เอ่อใช้เปลือก
เปลือกต้นเสม็ด
อ่าครับใช้เปลือกเสม็ด
ครับ
ทำ
โหมานิดเริ่มเจอน้ำแล้วครับพี่
<laughs> ครับ เริ่มมีน้ำแล้ว อันนี้คือลักษณะทั่วไป ของพื้นที่
ฮะ
เราส่วนนอกนี้จะเป็นเสม็ด ชั้นนอกนี้จะเป็นเสม็ด
ครับ
อันนี้
โอ้นี่คือป่าเสม็ด
อ่าอันนี้คือลำมะแทง ยอดของเขา ใช้เป็นอาหารได้
คืออะไรนะพี่
ยอดลำมะแทง
ยอดลำมะแทง
อ่า
มันเป็นมันๆเหมือนจิ้มน้ำพริกป่ะพี่
อ่าเป็นคล้ายๆว่านะจะเป็นอมเปรี้ยวฝาดนิดๆเปรี้ยวอมฝาดอ่าได้ครับได้
กินดิบๆได้ฮะ เดี๋ยวลองชิมดู
อ่าลำมะแทง
อืมมัน
อ่าเขาใช้แกงส้มแกงส้มปลา
มัน อืม
แกงส้มปลาสด เป็นอาหารได้ส่วนอันนี้ปรง
อ๋อ
ปรงพืชปรงพวกนี้ ใช้เป็นยาแก้ไข้ ผู้หญิงที่กินยาผิดสำแดง
ครับ
กินอาหารผิดสำแดงเนี้ย อ่าคลอดลูกใหม่ๆเนี้ยก็จะใช้หัวนี้แล้วต้ม
อ๋อมันมีหัวอยู่ข้างล่างเหรอฮะ
แล้วก็ลม อ่าลมแก้ไข้
โอ้
ใช้เป็นยาลมแก้ไข้
นี่นะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปโซนแรกของป่าพรุแม่ลำพึงนะฮะ อืมเริ่มมาก็เริ่มเห็นความชุ่มชื้นแล้ว เพราะว่าพื้นจะแฉะๆ แต่ว่าเดินได้ทุกคนนะครับเพราะว่า ใส่รองเท้านินจานะครับแล้วก็ อากาศก็เย็นด้วยเข้ามาในนี้ ร่มร่มรื่น ก็มีนกประจำถิ่นอาศัยนะพี่พิทูลนะ
มีมีมีเป็นนกนกอีโก้งนกไก่นา
ครับ
แล้วก็นกกวัก นกกระสาแดง นกกระยางโทน
ฮะ
มีนกเยอะมาก
โอ้ โอ้เข้ามาแล้วรู้สึกรู้สึกเลยว่ามันอากาศดีนะพี่
ครับครับ
นี่นี่นี่ลูกจาก นี่ใบจากเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูป่าจากกันด้วย
<laughs> ลูกจากลูกจาก เดี๋ยวเข้าไปโซนด้านใน
ครับ ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูดูขยับเรือ
ครับ อ๋อเราจะเริ่มขึ้นเรือตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอพี่
เดี๋ยวเดินลงไปนู่นเลย
ครับครับ
เอาเรือไปเตรียม
นี่พี่วิทูลกำลังเตรียมเรือให้เราอยู่ครับ เตรียมเรืออยู่ โอ้ในป่านะครับแต่ว่าสามารถล่องเรือได้นะฮะนี่คือบรรยากาศโดยรอบรวมๆตื่นเต้นฮะเพิ่งจะเคยมาเดินป่าพรุครั้งแรก โดยเฉพาะป่าพรุที่ ในโลกนี้มีแค่ไม่กี่แห่งนะครับ ที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้
ลงเรือได้เลย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ นี่หมาป่าพุ นี่ใบอะไรครับป้า
ใบจากค่ะ
ใบจากที่เอาไปทำใบยาสูบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ เก็บได้เยอะไหมครับวันนี้
นี่ได้แค่นี้แล้วค่ะส่ง
อืมถือว่าเยอะแล้วครับ
เอาเฉพาะที่ว่าใช้ใช้เนี่ย
ครับ
ลอกได้
นี่เถาเถาคันแดง เถาคันแดงนี้ แกง ใช้แกงอร่อย
แกงเหรอครับพี่
อ่าเถาคันแดง เป็นพันไม้ที่เป็นไม้ที่อยู่ในนี้
ไหนครับพี่นี่
นี่เนี่ยที่เป็นเถาเถาอ่ะ อันนี้กอจาก
อ๋อ เป็นไม้เลื้อยใช่ไหมขาวคันแดง
อ่าเป็นไม้เลื้อยเป็นไม้เลื้อยเป็นอาหารทั้งของคนและของนก
นกก็กินเหรอครับ
อ่าลูกสุกนกชอบกิน ลูกสุกนี้คนจะไม่ทันเขา
รู้จัก แบบนี้มันก็แยกโซนกันใช่ไหมพี่
แยกโซนแยกโซน
ป่าจากป่า
เสม็ด
เสม็ด
แล้วก็ชั้นในมันจะเป็นพวกกระจูดพวกบัว
โอ้ครับก็คือเชื่อมต่อด้วยนะ
เชื่อมต่อครับเชื่อมต่อ เป็นระบบนิเวศสามน้ำ สามน้ำเลยนะ มีทั้งจืดทั้งเค็มทั้งกร่อยแล้วก็พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ก็จะแยกชนิดอย่างเห็นได้ชัด
ตอนนี้เราจะมี ชูชีพ ให้ใส่ safety นะครับถึงแม้น้ำจะไม่ลึกแต่ก็ ก็ให้ใส่กันทุกคนนะครับ สะดวกสบาย
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเราคือเป็นการท่องเที่ยว low carbon เราจะไม่นำพลาสติก ลงมาในพื้นที่
ครับ ช่วยกันดูแลนะครับ
ช่วยกันดูแล
ใบมัน แต่ดอกจะปิดๆนะครับพี่
ถ้าเราจะชมบัวต้องเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมง
แต่โชคดีพี่ มาแล้วครับถึงบึงบัว สีขาวล้วนๆนะครับ โอ้ โอ้โห นี่เป็นแหล่งบัวขาว อยู่กันเยอะมากเลยครับขึ้นอยู่เยอะมากเลย อืม
ตอนเช้าจะสวย
ครับตอนเช้าจะบานสวยนะครับที่คุณบอกสวย นะฮะตอนนี้เขากำลังตูมอยู่ นะฮะ นี่ฮะพายมาสักพักแล้วนะครับเรามาถึงเขต ป่าโกงกางแล้ว พี่วิทูลบอกว่าเป็นรอยต่อระหว่าง
น้ำจืดน้ำเค็ม
น้ำจืด กับน้ำเค็มนะครับก็จะ มีต้นป่าโกงกางเนี่ยขึ้นระหว่างรอยต่อนี้ นักท่องเที่ยวที่มานะครับก็จะเหมือนผมเนี่ย พี่วิทูลก็จะมี ชูชีพนะครับ ให้ใส่ safety นะครับถึงแม้น้ำจะไม่ลึกแต่ก็ ก็ให้ใส่มาทุกคนนะครับ แล้วก็ สะดวกสบายฮะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเราคือเป็นการท่องเที่ยว low carbon เราจะไม่นำพลาสติก ลงมาในพื้นที่
ครับ ช่วยกันดูแลนะครับ
อ่าช่วยกันดูแล
โอ้เข้ามาในป่าโกงกางแล้วเย็นมากเลยพี่
อ่า
แต่คนพายร้อนนะ โอ้ด้านหน้าเป็นป่าโกงกางครับ
จะปนกับบัว
ปนกับบัวด้วยนะฮะ
อ่ามีบัวด้วย
โอ้ใช่ผมเห็นใบบัวอยู่ด้านหน้านั่นนะฮะบัวก็อยู่น้ำแบบนี้ได้เหรอครับพี่
ครับได้ได้สีม่วงเนี่ยสีม่วงก็จะอยู่ป่ารอยต่อเงี้ย
ครับ
บัวสีม่วง
ด้านหน้าจะเป็น ป่าบัวนะครับ พี่วิทูลบอกมีทั้งสีม่วงสีขาวสีแดงนะครับ
นี่นกน้ำ
นกน้ำฮะโอ้ โอ้โห นกหลากหลายสายพันธุ์มากเป็นนกอพยพแล้วก็ปนกับนกท้องถิ่นของเรานะครับ
อ่า
พี่วิทูลบอกว่านกอพยพมาจากพวกไซบีเรียนะครับ แล้วก็มาจาก ต่างพื้นที่มาอยู่เพื่อหาอาหารเป็นแหล่งอาหารชั้นดีสำหรับนกนะครับ ผมเห็นดอกบัวสีม่วงนะครับพี่
ครับครับ
นี่ฮะบัวสีม่วงซึ่งเป็นดอกหายากนะครับสีนี้ นี่ฮะ เห็นใบไปแล้วฮะ แต่ดอกจะปิ่มๆน้ำอยู่แต่ก็
ถ้าเราจะชมบัวต้องเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมง
ครับ ครับแต่โชคดีพี่ตอนนี้บ่อยังมีบัวปิ่มๆน้ำให้เราเจอครับเนี่ย โอ้ นี่นะ นี่ นี่ สีม่วง
นี่เหยี่ยว
ไหนเหยี่ยวเหยี่ยวอ๋อครับ บัวสีม่วง บึงบัวครับ ข้างหน้า นกเหยี่ยวตัวใหญ่มากเลยพี่
ครับเหยี่ยวเออกระสาแดง
กระสาแดง
อ่าครับนั่น
ตรงนู้นมีนกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำ สามตัวพี่
สามสาม
นกเป็ดน้ำครับ ว่ายกันมาสามตัว พ่อแม่ลูก นี่นะครับ นี่พี่วิทูล เฉาะให้ผลสดๆเดี๋ยวครับพี่ เดี๋ยว หวานแล้วก็หอมเลยฮะนี่ ลูกจากสดๆฮะ จากพลุแม่ลำพึง อร่อยมากพี่ขอบคุณครับ อร่อย
หวานหวานหวาน
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมาก เพิ่งเคยกินกันนะเนี่ย อื้อหือ นี่ฮะ เนื้อจะเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆลูกตาลนะฮะแต่ว่าแต่ว่า หวานหอมกว่า อืม เยี่ยม เยี่ยมโอ้โหกลับไปหนึ่งทลายขอบคุณมากเลยครับ อร่อย
ของขวัญสำหรับนักท่องเที่ยว
อืมอร่อยมากันนะฮะเนี่ย รับรอง
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
อร่อยจริงๆอืม อืม สีมันจะออกดำๆนะครับพี่ถ้ามันแก่ๆแล้วหรือว่า
เออสีจะคล้ำ
คล้ำ
คล้ำนิดนึง
ครับ ตัวตัวลูกจากผลสดมันเนี่ยพี่ก็คือเราเฉาะมาแล้วเนี่ยเราก็กินไม่ต้องไปต้มไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมพี่
เอ่อถ้าเราจะไปดัดแปลงก็ทำเป็นลอยแก้ว
สลัดอ๋อเป็นลูกจากลอยแก้ว
เป็น ลูกจากลอยแก้ว
ครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดิน รอบจุด ที่ ชุมชนเขาทำให้เป็นที่เช็คอินนะครับ ของ ป่าพรุแม่ลำพึง อากาศร่มรื่นนะฮะเย็นนะฮะ สบายขนาด ตอนนี้แดดเปรี้ยงๆนะฮะเนี่ย วิวสวยมากเลยครับ อืม ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ ป่าพุ แม่ลำพึง จากที่ พูดคุยนะครับกับ พี่ที่นำทางเรามานะครับ ป่านี้มีความหลากหลายนะครับ ให้ทั้งคนและสัตว์เนี่ยได้ใช้ประโยชน์ นะฮะ การมาของผมที่รู้สึกว่าไม่ได้มาเฉพาะ ได้มาท่องเที่ยวนะครับยังได้ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้มา ชิมเจ้านี่ฮะนี่ ผลจากสดๆนะครับเพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน รสชาติดีมากครับ นะด้านหน้าที่เห็นตรงนั้นเป็น ทิวป่านะครับคือป่าเสม็ดนะครับ พี่วิทูลบอกข้างหน้าป่าเสม็ดเป็นโซนป่าเสม็ดทั้งหมด ตรงนี้จะเป็น เวิ้งกว้างมากนะฮะลมเย็น ไม่ร้อนฮะ ถ้ามาเย็นๆผมว่าอากาศจะดีมากๆเลย วิธีการตัดที่ถูกต้อง
อ่าวิธีการตัดต้องต้องให้เหลือใบเลี้ยงไว้
ตัดเพื่อ ครับไม่ให้มันตายนะ
อ่าตัดไม่ให้มันตาย
เปลือกมันนิ่มๆแล้วพี่ต้นนี้
นิ่มนิ่ม
ถึงว่าติดไฟง่าย
ติดไฟง่าย กำลังคิดที่จะทำกระดาษจากเปลือกเสม็ดคล้ายๆกระดาษสา
อืม ฮะ
ครับ
ขึ้นตรงนี้อะพี่นะ
อ่าไปเลย
ที่เกาะอยู่เนี่ยพี่ต้นอะไรอะพี่
เป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะ เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง
ขึ้นเองตามธรรมชาติเหรอพี่
ขึ้นเองตามธรรมชาติ
อ๋อเหมือนเฟิร์นที่เขาประดับสวยๆเลยนะพี่
ครับครับ
มันเป็นเถาใช่ไหมพี่เนี่ยผมเห็นมันเกาะเป็นเถาเหมือนกับพวก
ครับเป็นเถา
ไอ้กล้วยไม้เลยอะพี่ใช่ไหมนี่รากมันใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ ครับรากมันรากมัน
อ๋อเนี่ยฮะต้นเฟิร์นแบบนี้
ต้นเฟิร์น อันนี้ขึ้นมาจะเป็นรอยต่อ
ครับ
ระหว่างเสม็ดกับพื้นที่
ถึงเวลาต้องบอกลากันแล้วครับกับป่าพรุแม่รำพึง ขอขอบคุณพี่วิทูลที่พายเรือพาเราชมป่าพรุสนุกได้ความรู้มากมายครับวันนี้ ขอขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านที่ติดตามและฝากขอติดตามเราต่อไปใน อี พี หน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ